ครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มีพี่น้องของเรานะครับได้ถามเข้ามาเกี่ยวกับการแปลงกล่อง CDI นะครับมีเพื่อนๆพี่น้องของเรานะครับอยากจะทำการแปลงกล่อง CDI เวฟ100นะครับเวฟ100อยากจะใส่กล่อง CDI เวฟ125เวฟ100อยากแปลงกล่อง CDI เป็นของเวฟ125นะครับดังนั้นวันนี้เรามาพูดถึงนะครับลักษณะการต่อนะครับว่าเราจะต่อสายไหนเข้าตรงไหนเข้าพินไหนนะครับสีอะไรบ้างนะครับจากเวฟ100แปลงมาเป็นของเวฟ125นะครับทีนี้นะครับเราก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับว่า วิธีการต่อสายดัดแปลงนั้นนะครับเราสามารถต่อแล้วรถสตาร์ทติดได้แต่ มันจะเร่งขึ้นไม่ขึ้น นะครับจะเร่งได้ไม่ได้ นะครับต้นหายปลายได้หรือปลายหายต้นได้มันขึ้นอยู่กับท่าน จะไปทำการ ต่อหรือว่าตัดแถบแม่เหล็กจานไฟนะครับหรือว่าไปแก้ไขเรื่องของไฟแก่ไฟอ่อนนั่นเองนะครับพี่น้องนะอันนี้นะครับผมต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะเพราะว่า ผมนะครับไม่ได้ทำการดัดแปลงแต่รู้ว่าแปลงกล่องยังไงมันก็ติดแล้วก็ติดง่ายด้วยนะครับแต่มันจะเร่งขึ้นไม่ขึ้นนั้นนะครับท่านต้องไปแก้ไขเรื่องของริมจานไฟนะครับท่านอาจจะผ่าริมซอยริม นะครับหรือ ท่านต้องไปทำการตัดหน้าต่อหลังหรือว่าตัดหลังต่อหน้าของแถบล้อแม่เหล็กจานไฟต่อออกกี่มิลกี่มิลก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าท่านที่ถามเข้ามานั้นนะครับ จะต้องมีสูตรการดัดแปลงณตรงจุดนี้เรื่องของล้อแม่เหล็กจานไฟอยู่แล้วล่ะ นะแต่นะครับเขาไม่รู้ว่านะครับเขาไปซื้อกล่องมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะต่อเข้าตำแหน่งไหนนะครับพี่น้อง FC นะดังนั้นนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน โดยปกติเวฟนะครับเวฟ100เอาเป็นเวฟ100นะครับจะมีสายไฟเข้าที่กล่อง CDI 5 เส้นนะครับเวฟ100โนวาจะมีสายไฟเข้าที่กล่อง CDI 5 เส้น นะครับพิน6รูก็จริงแต่เข้า5เส้นนะครับ4เส้นหนึ่งนะครับ4เส้นนะครับ4เส้นก็แล้วกัน4เส้นเหมือนกัน แต่นะครับมันจะมีเส้นดำแดง ดำแดงนะครับเส้นนั้นเราจะไม่ได้ใช้นะครับพี่น้อง FC นะ นั่นหมายความว่านะครับสายไฟที่ขึ้นจากมัดไฟนั้นเราจะใช้เส้นเดียว นะครับเราจะใช้เส้นเดียวก็คือเส้นของ pusher coil นะครับ pusher coil สีไหนล่ะนะครับ pusher coil ของ Honda ก็น้ำเงินเหลืองนะครับพี่น้องนะนี่น้ำเงินเหลืองนะครับ pusher coil ของ Honda น้ำเงินเหลืองนะ ตรงนี้นะครับเห็นบ่ล่ะเป็นสีเหลืองบ่ล่ะนี่น้ำเงินเหลืองนะครับ pusher coil ของ Honda เป็นสีน้ำเงินเหลืองนะครับดังนั้นเราจะต่อเฉพาะ pusher coil ไปเข้ากล่องนะครับ pusher coil ไปเข้ากล่องส่วนสีเขียวนะครับเราก็ต้องต่อเหมือนกันนะครับสีเขียวนะครับเป็นสายกาวสายดินนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ส่วนสายสีเหลืองดำนะครับสายสีเหลืองดำก็เป็นสายไฟออกไปที่คอยหัวเทียนนั่นเองนะครับทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับทีนี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติมก็คือนะครับวงจรไฟเดิมนะครับของเวฟ100เป็น AC จะต้องใช้ไฟจากคอยสตาร์ทเข้าไปเลี้ยงกล่องหรือว่าเข้าไปแปลงที่กล่อง นะครับ มันจะใช้ไฟจากคอยสตาร์ทแต่ทีนี้เราจะแปลงเป็นระบบ DC คำว่า DC ก็คือเราจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่มาแทนนะครับดังนั้นสายสีแดงดำตรงนี้ที่ท่านเห็นนะครับจะต้องเป็นสายไฟบวก สายไฟบวกเอามาจากไหนนะครับก็เอามาจากสวิตช์กุญแจนั่นเองนะครับเมื่อเปิดสวิตช์กุญแจจะต้องมีไฟวิ่งมาเมื่อเราปิดเครื่องดับ ปิดสวิตช์ดับเครื่องมันจะต้องตัดไฟเส้นนี้นะครับทุกท่านดังนั้นเราจะไปดึงไฟมาจากสวิตช์กุญแจมาเข้าตรงนี้มาเข้าสายสีแดงเส้นนี้นะครับพี่น้อง FC นะเห็นไหมนะครับผมเข้าใจถึงความหมายนะครับที่พี่น้อง FC จะแปลงเพราะว่ารถที่มีคอยสตาร์ท ย้ำนะครับรถที่มีคอยสตาร์ทณปัจจุบันนี้นะครับคอยสตาร์ทเริ่มหายาก เสียบ่อยตามอายุการใช้งานนะครับเขาก็เลยเบื่อรำคาญแล้ว นะครับเรื่องคอยสตาร์ทอยากตัดปัญหาเรื่องคอยสตาร์ทออกไปอยากมาใช้เป็นวงจร DC ทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นนะครับ จึงต้องมีการแปลงอาจจะแปลงข้ามสายพันธุ์บางทีอาจจะเอากล่องมีโอมาแปลงใส่นะครับแต่ต้องมีการแก้ไขดัดแปลงเรื่องแถบล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับทุกท่านนะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนหน้าที่ของเราถามเข้ามาแค่ว่า ต่อสายไฟอย่างไรนะครับสายเส้นไหนเข้า pin ไหนเข้าช่องไหนนะครับพี่น้องนะเราก็จะตอบคำถามให้ดังนั้นเดี๋ยวผมจะไปเขียนแผนผังให้พี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับว่า ตำแหน่งพินนะครับมันจะเข้าอย่างไรนะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวขออนุญาตทำการย้ายไปทางฝั่งขวาของตัวรถนะครับฝั่งนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับเราจะใช้เฉพาะสายสีน้ำเงินเหลืองเส้นเดียวก็คือสาย pusher สายดำแดงตัดทิ่มไปเลยนะครับไม่ได้ใช้นะ ทีนี้นะครับเรามาดูผังวงจรที่ผมเขียนขึ้นมานะครับผังวงจรที่ทุกท่านได้เห็นตอนนี้นะครับข้างบนก็คือเดือยล็อกนะครับเดือยล็อกนะครับหรือว่าตำแหน่งล็อกก็คือตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งนี้เลย นะครับนี่ตำแหน่งนี้ตรงปลายนิ้วนะครับก็คือเดือยล็อกนะครับ แผนผังผมจะเขียนในตำแหน่งนี้นะครับเมื่อเรามองเข้าไปมันก็จะเป็นตำแหน่งนี้เลยนะครับทุกท่านนะตรงนี้นะครับทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าสายไหนเข้าตรงไหนนะครับเป็นสายอะไรนะครับทุกท่านนะ อันดับแรกเลยนะครับ อันดับแรกเลยเรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ สาย pusher นะครับสาย pusher ก็คือน้ำเงิน นอทับงอ แล้วขีด หอหีบก็แล้วกันเหลืองนะครับ น้ำเงินเหลืองนะครับน้ำเงินเหลืองนะครับเข้าตรงนี้เข้าตำแหน่งนี้ นะครับเหมือนกันเลยนะครับนี่นะครับน้ำเงินเหลืองเข้าตำแหน่งนี้นะครับเห็นไหม น้ำเงินเหลืองนะครับถัดลงมาก็จะเป็นสายไฟบวกนะครับสายไฟบวกนะครับสีแดงนะครับแดง นะครับทับดำนะครับดำ ตรงนี้นะครับก็ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับนี่ตำแหน่งนี้เลยฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับน้ำเงินเหลืองกับ แดงดำนะครับ ส่วนนะครับ ฝั่งขวานะครับฝั่งขวานะฝั่งขวาก็จะเป็นนะครับเหลืองดำ หรือว่าดำเหลืองเลยพี่น้องดำเหลืองซะเนาะดำทับหอหีบก็แล้วกันเหลืองนะครับดำเหลืองนะครับทุกท่านนะ ทีนี้ใต้ดำเหลืองลงมาก็จะเป็นกาวก็จะเป็นเขียว นะครับเขียวนะครับตามตำแหน่งนี้เลยนะครับพี่น้อง FC นะนี่เวลาเราต่อเราก็ต่อตามนี้เลยนะครับทุกท่านนะนี่เรามาดูนะครับเห็นไหมฝั่งนี้ก็จะเป็น ดำเหลืองกับเขียวนะครับตรงกันไหมดำเหลืองกับเขียวนี่ดำเหลืองกับเขียวนะครับพี่น้อง FC ฝั่งนี้ก็เป็น pusher นะครับน้ำเงินเหลืองกับแดงดำนะครับทุกท่านตามตำแหน่งนี้เลยนะครับทุกท่านนี่ให้พี่น้อง FC ได้ดูกันนะครับถ้าหากว่าเราอยากจะไปทำการต่อนะ แต่ที่แน่ๆนะครับเราไม่ได้ใช้สายดำแดงเพราะว่าเราไม่ใช้คอยสตาร์ทเราจะใช้ไฟจากสวิตช์กุญแจวิ่งเข้ามา pin นี้ตำแหน่งนี้นะครับเพียงอย่างเดียวนะครับเมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจไฟมันก็จะวิ่งเข้ามารอแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ pusher สั่งงานแค่นั้นเองนะครับไฟมันก็จะออกไปที่คอยหัวเทียนนะครับเมื่อเราปิดสวิตช์กุญแจเป็นการตัดไฟนะครับตัดไฟที่จะเข้ามาที่กล่องนะครับก็เป็นการดับเครื่องนั่นเองนะครับพี่น้อง FC นะให้พี่น้อง FC ไปต่อตามตำแหน่งนี้เลยคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ